สวัสดีค่ะ นักขายเงินล้านทุกๆท่านนะคะ BC Bill ค่ะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของการ follow up ลูกค้านะคะ ซึ่งแปลว่าเป็นในเรื่องของการติดตามผลลูกค้า ที่เริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการนัดโอนเงินเพื่อที่จะซื้อสินค้าของเราเลยนะคะ ความหมายของการติดตามผลเนี่ยก็คือว่าเป็นในเรื่องของการบริการ หลังการขาย การเยี่ยมเยียนลูกค้า หรือว่าในเมื่อการสั่งซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีการให้บริการต่างๆ เพิ่มเติมไป อย่างเช่น ในเรื่องของการที่ลูกค้าได้รับสินค้าหรือยังคะ นะคะ อันนี้ก็คือถือได้ว่าเป็นเรื่องของการติดตามลูกค้าละ เป็นในเรื่องของการให้คำแนะนำการรับประทานอาหารเสริมของเรา รวมไปถึงในเรื่องของการ เยี่ยมเยียนลูกค้า หลังการทานทุกๆ 7 วันอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อ เป็นการสร้างความพึงพอใจ แล้วก็รักษาสัมพันธภาพที่ดีให้กับลูกค้าได้ และจะนำไปสู่ในเรื่องของการซื้อซ้ำได้ในอนาคตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการที่ลูกค้าเนี่ย นัดจะโอนเงินเพื่อที่จะสั่งซื้อสินค้าของเราเนี่ยนะคะ สมมุติว่าจะสั่งซื้อสินค้าของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ สะดวกโอนค่ะ เช้าแนะนำเลยค่ะนักขายเงินล้านทุกท่าน ส่งสติกเกอร์ทักทายเลยนะคะ Good morning อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือได้ว่าเป็นในเรื่องของการติดตามผลละ เหมือนกับเป็นการย้ำเตือนลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่า คุณมีนัดอยู่กับเรานะคะ เป็นการ ย้ำเตือนที่ดีแล้วก็มีมารยาทอย่างหนึ่งในเรื่องของการติดตามลูกค้านะคะ แม้กระทั่ง ในเรื่องของการจดเฟซหรือว่าไลน์เบอร์โทร อันเนี้ยเราก็จะได้รู้ไว้เป็นการบันทึกอย่างหนึ่งอะค่ะ จะได้รู้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยสั่งซื้อสินค้าเราวันไหน เริ่มทานเมื่อไหร่นะคะเนี่ยก็คือดีว่าเป็นในเรื่องของการติดตามผลหลังการขายละ นี่คือเป็นยกตัวอย่างอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของการดูแลลูกค้าหลังการขายเนี่ยสามารถเริ่มได้ กระทั่งตั้งแต่ 3 วันขึ้นไปนะคะ สั่งซื้อสินค้าวันนี้ นับไปเลยค่ะ ประมาณ 3 วัน โทรหาหรือว่าทักทายลูกค้าเลยทางเฟซหรือว่าทางไลน์ว่าได้รับสินค้าแล้วหรือยังคะ นะคะ ถ้าเขาได้รับแล้วเราก็สามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมได้เลย แต่ถ้าว่ายังเราก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวติดตามให้นะคะ เอ๊ะสินค้าอยู่ตรงไหนแล้วเนาะเราก็คือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเมื่อเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขาอะค่ะทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการติดตามลูกค้านะคะ เทคนิคดีๆอย่างนี้สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ BC ทุกๆท่านยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เพื่อนักขายเงินล้านทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ